รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมเป็นหนุ่มมุสลิมจากปัตตานี เดินทางเข้ามาในกรุงเทพเพื่อหางานทำส่งเงินกลับให้ครอบครัวทางใต้ ทั้งที่ใจผมอ่ะไม่ชอบเลยกรุงเทพ และไม่เคยที่จะคิดจะมาอยู่ณที่แห่งนี้เลย เนี่ยบากเกาะ เฮ้ย ป้ากุนอะโดะใส่หมาโน่นี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามาติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาสมัครงานนะครับ
มาสมัครงานที่นี่จะรับสมัครตำแหน่งรปภนะคะ เดี๋ยวเชิญกรอกข้อมูลรายละเอียดตรงนี้เนาะ
ได้ครับ
อ่ะนี่แฟ้มที่ให้ฉันเซ็นเมื่อเช้าแล้วเดี๋ยวฉันจะไม่อยู่นะ
ค่ะ
ก็ฝากลองดูแลแล้วกันเรื่องสัมภาษณ์งาน
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณเดี๋ยวก่อน
เอา เป็นอะไรปะเนี่ย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนเป็นลม เป็นอะไรไหมคุณ เอาเอายาดม เอาพยาบาลอะไรเนี่ย มาเร็วมาเอามา ดมเร็วคุณ มาเร็ว คุณตื่นเร็วตื่นเร็ว ตื่นเร็ว คุณ คุณคะคุณ คุณไหวไหมเนี่ย คุณ คุณคะคุณตื่น
เดี๋ยวก่อน แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า หรือมีใครสักคนข้างกายเกิดมาเพื่อหา ใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้ที่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้ดีทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ